มีแก๊งเจ้าถิ่นแถวนี้ กำลังสร้างความเดือดร้อนเราต้องรีบไปจัดการแถวนั้นแน่ๆ เอ้ย นี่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 ต้องรีบหนีแล้วต้องรีบหนีแล้ว
Good morning.
สวัสดีเพื่อนกันนะทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่วงล่าท้าแก๊งในเมือง Los Santos
Yes, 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 yes.
ผมก็จะมาทำการล่าคนล่าแก๊งที่ที่มันป่วนเปี้ยในเมือง Los Santos ของเราเราก็จะทำการออกไปล่ากันนะผมแต่ก่อนด้วยความที่วันนี้เราอยู่ในขั้นตอนของ อี พี ศูนย์ของเราเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์แต่ก่อนอื่นเราต้องมียานพาหนะยานพาหนะคู่ใจของเราในการปราบตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมยานพาหนะที่เราจะใช้ได้แล้วครับแต่ป่ะไปด้วยกันเลยครับผมโอเคนะครับทุกๆคนตอนแรกนี่ก็คือรถที่ผมเลือกไว้ซึ่งรถคันนี้ก็คือยูก้าคลาสสิกนะครับผมวันนี้ผมจะทำการเอาคันนี้มาเป็นรถในการล่าแก๊งทุกคนนะครับผมใครรับจ้างล่าแก๊งไหนผมจะไปทุกที่ใน Los Santos นะครับผมมีแค่คุณโทรมาแล้วเราก็จะไปตามทุกที่ผมแต่วันนี้ในเมื่อมันเป็น อี พี ศูนย์เราจะทำการ เอารถคันนี้ไปดัดแปลงปรับแต่งรีบเข้าสู่ช่วงแต่งรถเลยนะครับผมไปเข้าไปกัน โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมกับรถ โกด้าคลาสสิกนะครับผม รถคู่ใจที่ใช้ในการปราบแก๊งทุกคนนะครับผม โอเคครับผมเราจะเดินทางไปซื้อปืนด้วยกันนะผมป้าไปด้วยกันเลยโอเคตอนนี้เราก็มาถึงร้านปืนในที่เรียบร้อยละเราจะทำไปทำการซื้ออุปกรณ์ ในการปราบแก๊งใน Los Santos นะครับผม โอเค
Excellent purchase.
เราก็ซื้ออุปกรณ์เสร็จละ โอเค เราไปทดลองงานกันดีกว่า เด็กฝึกงานในการล่าแก๊ง มีรายงานมาว่ามีแก๊งเจ้าถิ่นแถวนี้กำลังสร้างความเดือดร้อนอยู่ เราต้องรีบไปจัดการป่ะ เราต้องรีบไปแล้ว ไปช่วยเขาเดี๋ยวนี้เลยป่ะ จะกำจัดเมือง เขาบอกเดี๋ยวแถบนี้ใช่ไหม ที่ว่ากันว่ามีแก๊ง นั่นไง เต็มไปหมดเลย ใส่เสื้อเหลืองกันชัดด้วย <laughs> แต่เวลาเตรียมตัว แต่ละออกไปบู นี่ ไหน ไหนใครยังสักออยเองฮะ บอกแล้วอย่ามาจิ้งใจกับการเหลือแก๊ง อุ้ยชิบหายละ
Holy shit, you guys.
หายแล้ว ลบลบลบดูดู ไปแล้ว ต้องรีบหนีแล้ว ต้องรีบหนีแล้ว ตำรวจมา เดี๋ยวแล้ว โอ้ย โอ้ยชิบหาย โอ้ย โหตำรวจ ตำรวจ โอ้โห ชิบหายละ ต้องหนี ต้องหนีเดี๋ยวนี้ โอ้โห โอ้โห เยอะนะเนี่ย โอ้โห หนี ต้องรีบหนีแล้ว ตอนเราต้องรีบหนีแล้ว โอ้ย ตำรวจข้างหน้า เอ้ย ข้างหน้านั่นละ โอ้ย ถอยรถคันนี้ขับยากจังวะ เดี๋ยวเราต้องต้องไปอัปเกรดให้คันนี้หน่อยละ ไหนๆเราเราเป็นเด็กฝึกงาน เออไปละ เด็กฝึกงาน วันแรกก็อย่างนี้แหละ ต้องเจออุปสรรคเป็นธรรมดา ดาวหายแล้ว โอเครอดแล้ว โอ้ ถือว่าการทำภารกิจปราบแก๊งถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี โอเค เอาเป็นว่า ถือว่าภารกิจนี้สำเร็จ การทำงานนี้สำเร็จแล้ว โอ้ โอเคบ้างครับเพื่อนๆทุกคนชอบการทำภารกิจรับจ้างล่าแก๊งในเมือง Los Santos กับผมไหมครับ เออ ทำอย่างดีเลยนะครับผม เปิดธุรกิจในการล่าแก๊งใน Los Santos ที่ก่อปัญหาในเมืองของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และหรือกดแชร์ให้กับคลิปของผมด้วยนะครับผม แล้วผมจะมีคลิปใหม่ๆโผล่มาให้ผู้คนได้รับชมนะครับผม ก็ตอนนี้ก็แปลว่าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆ